เนี่ย
มีแต่สี่แท้
เนาะ สีใดสีดี
โคกบ่ค่อยมาเนาะ
หืม
โคกบ่ค่อยมา
โอ้ยมาอยู่ดิ
สองยังบ่มาอยู่เด้
มีแต่สี่แท้ก็เต็งสี่
ไปซื้อครีมมาทาหน้าเบิ่งนี่350 บาท
อืม
น้อยเดียวหนึ่ง ตีนกาเฮาขึ้นนี่นะตาเฮาย้อนนี่นะ ทาแล้วมันก็สิหายวับไปเลย
โอ้ปานนั้นติ
คือสิดีแท้บัดนี้
แต่ว่ามันบ่ได้หายเลยเดะมันอยู่ได้
เออ
14 ชั่วโมงจังซี้
อืม
14 ชั่วโมง หาย
มันอยู่ได้ถึงฮอดหั้นแล้วก็ออกคืน
อ๋อ
สมมุติเราสิไปหั้นมานี่ตาเรามันย้อนจังซี้
อืม
ตีนกาเรามันรูปแฮง เราก็มาแต้มมัน ตอนน้อยๆหนึ่ง ถ้ามันมาทาคือครีมไข่มุกน่ะบ่พอหน้า
พาโถ กักหาสี่
350 ปัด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 คือจั่งซั้น
ปันคอ
ถ้ายาวแฮงแทงต่ำเด้อ
เดี๋ยววันทุกคอ
มันบ่ไปไสขายาวแห้งค่ะ
เท่าไหร่วันทุกคอเนี่ย
10,000
10 ใบ
อ่อนซ้อนคนนอนห่มผ้าเลย
กัก
อิจฉาเด้อวะ
กักหา กักหาซีนบ่
อืม
อยู่กักสี่สามไปเลย อ่ะ
ไป
เปิดได้เจ้า
เปิดในต้นสี่สามนี่หนึ่ง
กักกัก
กักกับต้นเด้ออยู่นำกันเด้อ
อืม
52เดียว
อ่ะเปิดเลย
หน่อย หาเขาเอวไปเปิด
อันนั้น 54บ่
แมนหาสี่
52เดียว
สองมาบ่
เปิดมา
สักก็652
สองมาอยู่บ่
สี่ห้าหกเต็มเต็ม
หนึ่งสองสาม น่ะ
น่ะ
เอาละ ตอนนี้ กินฟรีได้เนี่ย
เอามามาลงไว้ดูหนู
หนึ่งสองสาม
เต็งหาบ่มีกักหาสี่ก็บ่มีเด้อ
สาม
กินฟรีตอนนี้
โอ้ยสามเอียวจะแม่นงามมาแต่
กินไหม
เอามากา43บ่บางหนึ่ง
กักสี่สามพอได้กินแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยดีแล้ว
อืม
กักสองต่ำโอ้
จงแต่ขี่ให้สั่นติ
ยใส่สองต่ำสามต่ำสามเอียวแล้วเว้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 60,000
บ่ต่างกันหรอกเจ๊
วันทุกข้อเจ้า10 ใบบ่
1 2 3 4 5 6
ไปก็ซอยเจ้ากัน
เนี่ยเอา10 ใบไปเลย
8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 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 8 9 10เรียบร้อย
ไปซอยเจ้าตั้ง 30,000 พุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เอาลงมาให้ลูกมันสิเหี่ยใช่ไหม ที่นอน
12 13 4 5 6 7 8 9 20
เดี๋ยวไปนั่งด้วย แล้วตก
อ่ะเต็งตาม 10,000
สนุกไหม
อืม
โอ้ยลูกว่าสนุกลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
แกได้นอนก็สนุกอะ
12 13 4 5 6 9 20 21 22 23 24 25 26 7 18 9 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40อ่ะ เต็งต่ำ20,000
อัน เต็งต่ำของผู้ใดวะ เต็งต่ำของเจ้า
จะเอาไปบ่เต็งต่ำ
แม่นนี่
เต็งต่ำ 10,000นะจ่ายแล้วก็เต็งต่ำอีกหมื่น
เต็งต่ำ 10,000ของผู้ใด
ทั้งหมด30,000อยู่ต่ำนะ
อ๋อ
เจ้ายัก
ข่อยยักของเพิ่นอัน
เต็งสี่บ่ก็เอาติล่ะ
เออไปใส่เต็งต่ำ
นั่นแหละทั้งหมด 30,000เออให้60,000
ของเพิ่น โอเค
โอเคยัง
โอเคแล้ว
อืม
สามเลยว่าสามบ่เจ
เออ บ่มีสามอ่ะ
ลิ้นของเพิ่นนี่บ่มีเสียงมีหยังจักเทื่อเลย
บ่มีแล้ว
ลิ้นให้พร้อม
ขอปิดเสียงไว้
อืม
เอามันออกอย่างหนึ่งนะ
สามคือเก่า
สั้น
ออกหยังออกสามกับเอียว
หกสามเอียว
6 3 เดียว
อันหนึ่งสองสามเพิ่นบ่ได้บ่
เอาพอก็ได้
ก็ตีไปให้แล้วเด้ 20,000น่ะเขาเจ้าเจ๊จ่ายมา60,000 บ่ข้อยตี 20,000ไปให้ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
อ๋อตีละบ่ อ๋อโอเค นอนถึงแล้วก็กิน มีความสุข
หรือสิเอาอีกบ่
บ่ล่ะอย่าลืม
บ่ลืม
หลายหลาย
ตีออกให้ก่อนหมู่เลย20,000
อ๋อเห็นแล้วคิดพอแล้ว ใช่
มากมันพันมีว่านี่
เออ
สามห่อพัดใบ อีนี่มันมักเส้นๆเส้นๆมันบ่มักเขา
เด็กน้อยสมัยคุมื้อมันกินเส้นนั่นล่ะ
อืม
อย่าว่าแต่เด็กหน่อยครับผู้เฒ่าก็กินด้วยกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
หามันบ่
สามเจแล้วก็ถิ่มสาม
เต็งต่ำนะ
เขาบอกว่าบ่มีสาม
บ่มีสามว่ะ
บ่
เต็งห้า เต็งต่ำเลยเต็งต่ำเด้อเจ๊เอาเต็งต่ำให้ดีๆนะ
บ่มีสามบ่เจหาสามออกแล้วแม่นบ่
อืม อืม
สามออกก็สิเป็นหาสอง
นี่หาสองลงแล้ว
โอ้โอ้โอ้
มานี่ข้อยรับผิดชอบเองหาสองลงนำกันเลย
พุ่นสี่สองพุ่น
เอามาใส่ต่ำสามหมดเลย
เต็งสี่พุ่น
ต่ำสามเออ ต่ำนั่นล่ะหนึ่งสองสาม สี่สามเอียวนะบ่มีสามเลยข้อยใส่สามเอียวให้เบิ่งเลยนี่ นี่เอา
นี่ก็บอกให้เต็งสี่สี่สองไปซะ
เปิด
หกสี่ไปซะ
ห้าสาม
โอ้ย
สี่
เสียคน
สามกับเอียว
ว้ายใส่สามเอียวบ่ถือ
ซ้ำนั่นล่ะ รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง
บ่ถือ
<laughs> เอากินไปเจ๊นี่หาสามอ่ะ เรียบร้อยดี
เก็บเป็นข่อยอวยแบบนี้
จะบ่ได้ใส่ติ
บัว
บัว
คือจะ33อยู่
เอาเจ้าว่าบ่มีสามข่อยใส่หาสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามเอียว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วมันมักสิมาหาสามเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของไผ
ของข่อยเบิดหั่นน่ะ
ของเพิ่นเบิดเลย
นับเบิดเลยเออ
เบิดดิ
สามสามเอียว
20,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ90,000 96,000
เดี๋ยวเพิ่นจับของเพิ่นไปใส่สองเอียวเสียอีกแล้ว
116,000
116,000
โอเค
โอเครู้เรื่องเนาะเจ๊เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่มีสามก็มาตัวเฮาติ
เอ้าข้อยก็ว่ามันมีเนาะ
สามสอง
มันถึงมี
เอ้าสามสองดอกเด้
หนึ่งสองสามสี่
สามสองดอกแล้วสิ
เจ๊เจ้าตีสามมาอีก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ้านับดอกเดียว
ตีไปอีก 20,000เอาไปอีก20,000
ตี เพิ่มอีกมาอีก20,000
ก็เป็น
เป็น
136,000
แม่น 136,000 นี่6,000บ่
6,000 6,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อีก 130,000
สามสอง
สิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30
โอเคอีก 100,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
แปด มีเสียง
12 13 14 15 16 17 18 19 20
นอนตื่นไว้แหะ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 2 3 4 45 16 17 18 19
นอนตื่นไว้แหะ บ่มีเฮียเลย
เย็น
50
อีก 100,000
สบาย
กินแล้วก็ไปนอนนอนแล้วก็ไปกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่มันสุดกัก
แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 15 6 7 18 19 30
ดีตัวเดียว
เสียอะไรเด็ก
31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 7 18 19 50
โอเค
เสียหลายค่ะ
จ้า
150,000บ่ บ่
130,000
130,000
บ่หลายดอกเนาะเจ๊เนาะเงินเจ๊ยังหลายอยู่ เหลืออีก
ยังไงนี่บ่เอาสิ
เหลืออีกเยอะแยะเนาะเจ๊เนาะ
มาเอาขึ้นแล้วบัดนี้
อันนี้ในสามค่ะข้อยก็ไปจอบดักว่าสิบ่มีสามไม่เอาสามเลยกินข่อย
อีกแบบตามอีกแล้ววัน
สั่งแห้งแล้วมันบ่ไปใส่ฟงกลับมาคือเก่า
บ่หกก็เอี่ยวแล้วซั่นน่ะ
มันดังขึ้นเร็วดึกบ่หกกะ
เอาคักๆเอา สิโดนกินเรียบหรือสิโดน เจประหาร เจประหาร
ประหารชีวิตพวกสามคน เอาเงินเราไปหมดแล้ว
โอ้ย ห้าสี่ว่าซั่น
ลุงบ่ถือกูเสียเงินล่ะ บ่หกกะ เอา
นะห้าสี่มาแต่ไส หกเอี่ยวหกสอง
หกกะหา
เอากัน กัน เปิด
แบด คือเก่าเนี่ย สามสองเหี่ยวสามบ่ทัก
นั่นแน่
เรียบร้อยโอ้โดนห้าสี่โอ
หกสี่
แต่หกโอ้
้ยบ่น่ามือไฟเลย
หกสี่
เอ๊ะ
ห้าสี่
นี่เขาสิได้เงินเจ้าของกันย้อนนี่แหละ
เอากินไปเจ๊
เสียหกอย่างงามเลยสิ
สี่ห้าหกเนาะอู้ย
อุ้ยเต็งตัวใด
ไปกันไปกันทุกคน
เต็งตัวใดออกตัวนั้นจ้ะ
ไล่กันทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
คนละ 20,000พอมั้งนะ
สิบพุ่น
หมื่นเดียวติงของข้อย
เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่เอานี่ห้าสี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสี่ จ้ะ
ขาดทุนข่อยเลยบัด
หนึ่งสองสาม
<laughs> จับหาสี่นึกว่าสิบ่มี
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็มเครื่องเลย
มันข่อยบ่ละเจ๊
เต็งหก
เต็งหก
10,000 บาท หนึ่งสอง
ได้ทุกคน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงซ้ำนี้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
15ใบ 30,000
30,000หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
5 ฟุตมันก็บ่เต็มผ้า
มัน
เก้าสิบ
ผ่านะมันเป็นผ่าหาฟุตบอสนั่นล่ะ
บ่ ที่นอนนี่บ่ถึง5 ฟุต
ที่นอนเนาะบ่ถึง
บ่ถึง4 ฟุตกว่า
ที่ฟุตครึ่ง
เพราะว่า5 ฟุตมันใหญ่กว่านี้ ของข่อยตัวไปทิ่มเด้4 ฟุตโอ้ย5 ฟุต
แม่นี่ดอกตัวยี่ห้อกัน
เพราะว่ามันบ่เต็มผ้าแหละ
ผ้าเขามาเขาวัดใส่เรียบร้อย5 ฟุตมันต้องเต็ม เด้อ
สี่ห้า
อืม จังไดบ่ไปบ่มา แทงหกออกหกแทงห้าออกห้า
เออ
อิหยังคือโอย
ตรงต่ำสามต่ำ
เต็งสาม
วันทูคอแล้วค่อยปาน
หกบ่มีหรอก
ออกบ่มีหรอก
เต็งห้า
ต่ำเอียว
สี่ห้าหกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
15
15,000 เนาะ
ชอบไหมห้องนี้ ชอบชอบก็มาอยู่
ต่ำสาม
เดี๋ยวเราเอามาฝากเอามาอยู่
อืม
มาอยู่ไหมไม่อยู่ เอามาฝากอยู่ไหม อยู่กับแม่มาไหม
แป๊บ คืนขึ้นกันนะ
เต็งหกสันติ เต็งหกมาวันนี้
เป็นสองเที่ย
ไม่ได้แน่นอนลูกไม่ได้
แมนที่แรกข่อยเอาหกมาใส่หาเพิ่นเอาหาไปอยู่ต่ำแม่นบ่
ว่านั่งดี
มาเต็งหกไหลมาอยู่เต็งต่ำเปิด
ต่ำคือเก่า
สามกับเอียวมาแล้ว
ห้า
สาม
สี่
นานหกบ่มี
ห้าสี่สอง
บ่ต่ำเลย
ห้า
เรียบร้อย
ห่วยหาข่อยติ20,000ดิ
เอาห้า ให้ผมกินแน่ติ
เดี๋ยวนับเบิ่งดิเจ้น่ะ
20,000
เอานับให้แน่
20,000ได
นี่แหละ บ่ได้กินเนาะ
ได้เสี่ยหกอยู่15ใบ
หายใจ
บุญแล้วเอาสิ
20,000ข่อยเอาอีหยังไปเนาะ
เต็งหา
เต็งห้าตัวที่เจ้านับ
เออ
เดี๋ยวมื้อกินเนี่ย
จ้วยๆนี่แหละ เอาเจ้กินไป
จะมื้อกิน
ตัวนี้ก็กิน
เอาข่อยจ่ายผู้เดียวอ่ะ
เว้ย
เจียวหกนำบ่
เดี๋ยวของคนใจคนเอาเพลงใจ
มันไหลมาเต็งหาแล้วก็แล้วไหมว่างั้น
เออ
ยังไหลขึ้นไปใส่ต่ำอีกอยู่
20,000ก็จ่ายสี่ตัว
โอ้ยถือกล่องใหญ่เลย
อืม
ยังซื้อก็ดีแล้ว
อ่ะ 30,000
โอเค
วะ
เออ อยู่ซื้อบ่เป็น
ยังอะ คือย้อนลงมายัง อืม บ้านเฮาเฮ็ด
542 เนาะ
542 แค่ไหน มันบ่ได้เงินมันเสียเงินได้เลยดิ
เสียเจ้าเสียหลายอยู่แต่ว่า
เสียหลายตอนนั้นตำเบียร์มาจากไหนบ่ หาเปิดอยู่ตำเบียร์ ได้เงินคืน ได้เงินตอนนั้นมาก็ใช้ตัวนี้
สามบ่ถิ่มโดนนะเจบ่ถิ่มสาม
กูอยู่เนี่ยนี่บ่ล่ะเขาสิได้คนนี้ หายหัว
สามบ่มีหรอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นน่ะถือว่านอนได้หามันเฮียเลย
สี่ห้าหก
มันสิเยอะใส่ที่นอนไป
<laughs> ทำเอียวเนี่ย
มันจะเอายัง จะเอาซ้ำดำแล้วบ่
แปดสามต่ำ
หก หก หกห้า
ติดต่ำ
หก
บัดติโตยังกล้าอยาก
หกห้าสาม
เจ้าจ่ายผู้เดียวได้อบัดนี้
บ่
หกห้าสาม
30,000 อยาก 30,000
เท่านี่เลย
เปิด
ใจข่อยเลยเจ้า สามสามเอียว
โอ้บ่มีหรอก
นี่แหละ สองสามสี่นี่แหละ
นั่นแน่
เอ้าเรียบร้อยเลย
นั่นสาม
เอาสามเสือ
<laughs>
เรียบร้อย
โดนตำ <laughs> โดนน้ำกันเบิดเลยว่าเนี่ย
ข่อยก็โดนคือกัน 653เนี่ยนะเจ๊ 653
หกห้าสามมา
653
โอ้ยตายตายตายวันนี้
เจ้าแบบนี้
นี่แล้วข่อยสิได้เสียตามแล้วเนี่ย
นับเบิ่งดู
ให้สั่งกินมั่งเอง
เออ
เก้าสิบเอ็ดสองสามสิบสี่14ใบของข่อยนะจำได้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่เอาไป
เจ้าเต็งเท่าไหร่ เจ้าลงทุนน่ะ
เต็ง10,000
เต็ง10,000ต่ำสามอีก 10,000
ตำ 30,000ข่อยก็เอาของเจ้า
เสร็จเลย
ของเจ้า20,000บ่
อืม เดี๋ยวต่ำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 เจ็ดสิบแปดสิบเก้า20
ไปออกตามเอว
11 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40เนี่ยต่ำสาม
เรื่อง
อ่ะสิบใบหมด
ตำสาม
เต็งต่ำหนึ่งสอง
เต็งต่ำ 10,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 7 18 19 20เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
เต็งต่ำจ้ะ
แล้วก็เต็งเจ้าเอาลงไปอีกแม่นบ่
อันนั้นบ่ติดฝน
ข่อยเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะเอาเต็งหกข่อยแม่นบ่
บัดนี้ อันนั้นบ่ติดฝนบัดนั้นนะ
แม่นเต็งหกเจ้า20,000บ่
แม่น11 12 13 14 15 16
ไปติ่งหกข่อยนะ เจ้าข่อยเอาคืน
7 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
14ใบ
12 13 14 15 16 7 18 19 20
ใช้ไวไฟก็ได้บ่นะแป๊บเดียว
ขอบคุณจ้าเต็งสามสี่สี่ไปเลย
โอ้
แม่น
ย
เต็งต่ำ14ใบ
เต็งต่ำ
นะ14ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
เงินเจ้าของกินเจ้าของอีก
อืม
แม่นแต่ใครอยู่ข่อยบ่โดนตำเอียวไง้
โอ ย
เด้อ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ปฏิโทเกมนี้
ลงลำพังลงเองบ่เสียหลายซ้ำยากเนาะ
อืม
แต่อยากถือโอ้ยแต่อยากเสียกันยังเสียอยากถือให้อยากถือใช่ไหม
สิไปซื้อเอาเสือเฮ็ดมา
หาลูกขยันแล้ว บ่เอาหนี้หรอก
ถ้าคุณสีหยังสี
ไปซื้อเอาเสือเฮ็ดมาปลูกอยู่ห้อง
สีหยังก็เอามาเถอะเฮ็ด
อิหยัง
ซื้อเอาเป็นท่อนเป็นท่อนนี่เฮ็ด
เฮ็ดมาปลูกบ่
เอามา เอามาปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็เอาไปขายตลาด
เอาไว้หลังบ้าน
ไปดูก่อน
หาลูกขยัน หาสามสอง
ข่อยว่าสาม
หาสี่สอง สามเอียวสองต่ำโอ้สามต่ำ
สามเอียว
สามเอียวคือกันเดี๋ยว
สามเอียวคือกัน
มันก็จะต่ำต่ำ
อันเนี้ย ตัวนี้เนาะ
อืม
สามต่ำ ใส่หาสาม บ่น่าต่ำนะ
ต่ำบ่ อันนี้ของไผบ่
เอียง
ของคอย
ของเจ้าบ่
เออ
มันจะออกสีชมพู
ของข่อยสีชมพูบ่
อืม
บ่
สามเอียว วิ่งหาอย่างเดียววะ ตอนนี้
ไปจะยังหาสองคนติ
หาเอียว ไอ้ตำเอียวขึ้นไปไอ้เท่าไหร่นะ
10 ใบ
สิบ
10 ใบ เบิ่งเด้อเอาตำเอียวเด้อ10 ใบ ใส่อีกจักสองใบ เอา
หาสามสอง
ตักสามบ่เอาดอกเปิด
หก
สิเปิดเอาตำกับสาม
สี่ สอง
เอาละหาสามสองเต็มเครื่องคอยแล้วบัดนี้
ห้าสามสอง ห้าสามสอง
หาสามสองเต็มเครื่องแล้วบัดนี้
อ้ายหาสองเพิ่น
เต็งตำ
เอาละ ถึกบาดนี้
เต็งต่ำตำเอียวตาย
ตัวเอากันนี่เขาให้กันเด้อ
เต็งสามต่ำ
ไปมากักสามตำ แต่ว่าเจ้าสิเสียตำ
ใส่แดงของอย่าง
ฮะ
นี่ละ ของข่อยนี่ละเบิดน่ะ
การมาแท็กเขาอ่ะ
เหลือแต่ติ่งตำสามโมเมนต์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
ไปคือการมาแท็กเขา
ติ่งตำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20 ใบบ่ ผู้ใดลงทุนก่อน
20 ใบห้องข่อยห้องข่อยเป็นคนลงสีเหลือง
ข่อยบ่ได้เต็งต่ำเนาะเบ้อเสียดาย
40,000 50,000 60,000 70,000นี่ก็แม่นบ่
แม่น
ห้าสามสอง
70,000 80,000 90,000 100,000 100,000
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
120,000
แสนสาม
130,000
เอา
100,000แล้วก็101,000 102,000 103,000
แสนสาม
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
เออ
100,000 100,000 130,000
เทศบาลไหนนี่ 130,000เนาะ
หนึ่งสอง
เจ้านับจ่ายเขาเจ้าก่อนก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของข่อยเอาที่หลังก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงเต็มเต็มเลยเนาะ ไม่มีบอลเดึงเลย
มาตัวเก่าตัวล่ะเจ้าคือเขย่าดีซะเนาะออกแต่ตัวเก่าเนาะเจ๊เนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> ตาก้อนก็หาสามสองเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะ
ต่ำบ่ได้หยังเลยตัวนี้ ไม่จ่าย
130,000เนาะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 5 6 7 28 29 30
อันเต็งต่ำเจ้าเท่าไหร่
20,000
20,000ใน30,000 แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000
หนึ่งสองสามสี่
ไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 15 16 17 18 19 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
คือหิวข้าว
49 50
คือส่งหิวข้าวจ้ะ
เท่าไหร่เลย
หนึ่งสอง50,000
50,000บ่
เป็น90,000นะ
90,000โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30
แล้วก็ขี้ปูเด็ด มันร้อน
ออกมาจากผ้าห่ม
มาอีก
11 22 3 24 35 36 37 38 39 40
มัน
ครบ
มาเจียใช่ไหมคะ
มาเนี่ย52เนี่ย
เบิดแล้วบ่เจ๊
52 36,000
อ๋อข้อยบ่ได้อิหยังเลยตัวนี้
ไม่ได้เลย
ท่านั่ง สบายเบิด
ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ถามหยังเออ